ขอเจริญพร ญาติโยม เอฟ ซี ของขุมทรัพย์พญานาคทิศพันธ์ Channel แล้วก็ญาติโยมที่ ชม YouTube อยู่ทางบ้าน หลวงพ่อ พระครูวัชระชยาภินันท์หลวงพ่อเพชร หรือว่าเณรเพชรที่อยู่กับหลวงปู่สวง วันนี้ต้อง ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้ร่วมบุญกันมาโดยตลอด วันนี้ก็จะมาบอกบุญ กับญาติโยมเนื่องจากว่าทางวัด จะได้ขยายพื้นที่วัด ในฝั่งทิศ ตะวันตกวัดซึ่งเป็นที่ติดกับวัด จึงจะมีญาติโยม เจ้าของที่มา ขายให้หรือมาถวาย ให้เป็นที่ของวัดแต่ว่าก็ต้องใช้ปัจจัย ในการที่จะ เอาที่ ก็ จึงได้บอกบุญมายังญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อซื้อที่ถวายวัด ทอดในวันที่หนึ่งพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ ในวันที่หนึ่งพฤษภาคม ก็จะมีพิธี ทอด ผ้าป่า สามัคคีซื้อที่ ถวายวัดผ้าป่ากองละบาท หากว่าท่านใดไม่มีเวลาที่จะมาร่วม ในการทอดก็จะโอนปัจจัยเข้าบัญชีของทางวัดก็ได้ เลขบัญชีที่ สี่ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าห้า หนึ่งหกแปดสี่ ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วัดป่าพระลานเพชร ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญกันมาโดยตลอด ผ้าป่ากองละหนึ่งบาท รวบรวม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่หนึ่ง พฤษภาคมวันแรงงาน เราก็จะมีพิธีในการ พุทธาภิเษกรูปเหรียญ หลวงปู่สวงดวงเศรษฐี รุ่นนี้ก็จะมีพิเศษหน่อยก็คือว่าในหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีนี่ เราจะเอาดวงของทุกคน ที่มาเขียนแผ่นดวง ลงในแผ่นทอง ซึ่งเป็นแผ่นดวง แล้วก็จะไปหลอมรวม แล้วก็จะมาทำเป็นมวลสารในการหล่อรูปองค์เล็กๆของหลวงปู่เพื่อให้โยมได้นำไปบูชา แล้วก็เป็นเหรียญหลวงปู่ เพื่อให้โยมได้ไปบูชา อ่า ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกที่ที่เราใช้มวลสารค่อนข้างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง มวลสารก็คือเหล็กไหลน้ำที่หลวงปู่สวงได้มอบไว้ให้ แล้วก็เพชรหน้าทั่งที่หลวงปู่สวงได้ไว้ให้ แล้วก็เหล็กไหล อ่า เหล็กไหลสุริยันจันทรา เหล็กไหลท้องปลาไหล แล้วก็เหล็กไหล ดูดซับ แร่ดูดซับ เหล็กไหลไพดำ ที่รวมมาแล้วมวลสารทั้งหมดนี้เราจะขอพลี เมื่อพลีเสร็จแล้วก็ในการพลีเนี่ยเราก็จะมีเหรียญซึ่งเป็นเหรียญหลวงปู่สวงเทวดาเด่นดิน เทวดาเล่นดิน ในหลายหลายเหรียญตั้งแต่สมัยที่หลวงปู่ยังยังมีชีวิตอยู่ ก็เหรียญกูขันหนึ่งที่หลวงปู่ปลูกเสกและให้หลวงพ่อเนี่ยเก็บไว้สิบปีสิบดีท่านบอกว่าวันนี้ก็ได้กำหนดในการที่จะได้นำมาพลีเพื่อจะหลอมรวมมาเป็นเหรียญรุ่นหลวงปู่สวงดวงเศรษฐี เราจะเปิดให้จองในวันที่หนึ่งที่จะถึงนี้ วันที่หนึ่งกุมภาเป็นต้นไป และเราก็จะให้รับในวันในวันที่หนึ่งเหมือนกัน ให้เป็นหนึ่ง ในวันที่หนึ่งพฤษภา วันที่ทอด วันที่ทอดพระป่า วันที่เราพุทธาภิเษกเสร็จ ท่านใดที่จองไว้ก็รับได้เลย ในวันนั้นนะ เพราะฉะนั้นจึงบอกบุญแก่ญาติโยมพุทธศาสนิกชน ในครั้งนี้ได้ร่วมบุญกัน เราจะสมทบทุนในการซื้อที่ถวายวัดในหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีนี้เราญาติโยมจองมาบูชามา เราก็จะสมทบทุนในการซื้อที่ถวายวัด เนื่องจากว่าที่ก็ค่อนข้างจะราคาสูง เพราะติดถนนถนนทางลาดยางที่จะไปช่องสะงำก็เป็นถนนสายหลัก ที่จะลงสู่ประเทศกัมพูชา ก็ทางเจ้าของที่ก็ อยากได้ราคาที่สูงหน่อย ก็เลยต้องอาขอบอกบอกบุญคุณโยม เอฟ ซี ของ ขุมทรัพย์พญานาค เอฟ ซี ของทิศทันชาแนล ได้ร่วมบุญกันในครั้งนี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคน ขอให้ญาติโยมผู้ที่ได้ร่วมบุญ ทอดผ้าป่ากองละบาท สมทบทุนในการซื้อที่ในครั้งนี้ได้ มีแต่ความสุขความเจริญ ญาติโยมที่จองเหรียญ หลวงปู่สวงดวงเศรษฐีเพื่อสมทบทุนในการซื้อที่ในครั้งนี้ก็ขอให้ได้เป็นเศรษฐีกันทุกท่านทุกคน นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมั่นปรารถนา ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของหลวงปู่สวง สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของปู่ศรีสุโธ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญญาฤทธิ์ของบูรพกษัตราทุกๆพระองค์ในสยามประเทศนี้ พระเสื้อเมืองพระหลักเมืองพระทรงเมือง จงได้คุ้มครอง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมกันทำบุญในครั้งนี้ ให้ได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองประกอบกิจการงานใด ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในทุกที่ทุกสถานในการทุกเมื่อเทอญสาธุ
สาธุ
วัตถุประสงค์หลักก็คืออยากให้ญาติโยมนี่มีที่พัก
ที่พัก
คือตอนนี้โรคคน โรคศิษย์ลูกหาหลวงปู่ที่ป่วยมาหาหลวงปู่เยอะมาก แล้วก็ไม่มีที่พัก
ครับนี่จุดประสงค์หลัก
ครับ
ครับ
ครับไม่มีที่พักครับ
ครับ เพราะฉะนั้นก็บอกได้ไหมจำนวนเท่าไหร่ค่าที่เขาประมาณ
วันนั้นหลวงปู่คร่าวๆประมาณ
ประมาณคร่าวๆก็ได้ไม่เป็นไรครับ ประมาณ
ประมาณสองล้าน
สองล้าน
ประมาณสองล้านอ๋อ
ครับ
ที่แรกหลวงปู่ว่าจะทำพระป่ากองละบาทอาจจะมีส่วนร่วมด้วยเนาะ
ครับ
ครับผม
อ่าในส่วนหนึ่งของอาจจะทำพระป่ากองละบาทเพื่อญาติธรรมอยากซื้อที่ดินช่วยหลวงปู่ก็โอนมาบาทเดียวก็ได้
ครับ
ครับไม่เป็นไรครับผม
ถ้าโอนได้ <laughs> คนละบาท
ครับ
หลวงปู่ หลวงปู่ที่อยู่ ที่อยู่ศรีสะเกษคนผอมๆชื่ออะไรนะ ที่ที่มากับพี่อ่ะ ที่มา
หลวงปู่
ที่ ที่อยู่ศรีสะเกษผู้ผอมอ่ะเดี๋ยวนี้ ที่เอารถเบนซ์มา
โอ้หลวงปู่ปู่เทพครับ
ครับ
อ๋อหลวงปู่เทพ
เอ่อเมื่อวานนี้หลวงปู่เทพได้นำขี้เหล็กไหล
โอ
ครั้บ มามอบให้อีกกระสอบหนึ่งฮะ
ขี้เหล็กไหลมากระสอบหนึ่ง
กระสอบหนึ่งครับ
ครับ
เพื่อที่จะทำเหรียญ
มาเป็นมวลสารครับเป็น
แต่เป็นมวลสารมวลสาร
มวลสาร
มวลสาร
ครับ
อ๋อ
เป็นมวลสารที่ที่จะทำเหรียญหลวงปู่นี่แหละครับ
ครับผม เหรียญหลวงปู่สวงดวงเศรษฐี
ครับ
ดวงเศรษฐี
เพื่อจะมาหลอมรวมดวงของทุกๆคน
ครับ ครับ
ครับ ร่วมกับเหล็กไหลมวลสารต่างๆที่ได้มาเนี่ยครับทำเป็นเหรียญหลวงปู่สวงดวงเศรษฐี
อ๋อ
ครับ
เปิดจองหรือยังครับตอนนี้
ว่าวันที่หนึ่ง เปิดจองครับ เริ่มเปิดจองแล้ว
วันที่หนึ่ง
ครับผม
เดี๋ยวจะใส่ชื่อใครที่จะรับเบอร์โทรแล้วก็รับสมุดเพื่อบันทึกญาติโยมที่จอง
ครับ ครับ
มีไหมครับให้อาจารย์
อ่าเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้ครับ จะจะจะให้ทั้งหมดรายละเอียดต่าง
อ๋อแต่นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ประชุมกันเลย
ๆครับผม
นะครับอันนี้เรามาคุยแบบคร่าวๆก่อน
ครับ
ครับ
ครับผม
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเดินไกลไหมจากนี้ไปดูที่ไกลไหมแม่น้ำ
มันมันก็นู่นละสุดแนวนู้น
สุดเนาะ
ครับมันเดินลำบาก
อ่า เราก็เดินไปก็ลำบากเนาะเพราะว่าเขายังปลูกมันอยู่เลย
ครับ แนวต้นไม้ แนวต้นไม้ทั้งหมด
แนวต้นไม้ทั้งหมดเลย
ครับ
อ๋อ
เป็นลำธารต้นไม้ใหญ่ๆ
ไปเดี๋ยวเดิน
ร่มรื่น
คือได้ได้ได้ยินหลวงปู่อ่าอ่าเพชรท่านได้เกริ่นให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ฟังเกี่ยวกับอ่ายานของหลวงปู่สวงนะครับ
เดิน ครับ
ว่ายุคนี้อ่าเป็นยุคที่อ่าอย่างพุทธศาสนาที่อ่าทำนายไว้ว่าอ่าหลวงปู่สวงทำนายไว้ว่าอ่าจะเกิดภัยธรรมชาติ แล้วก็จะมีอ่าปู่พญานาคพ่นพิษขึ้นข้างบน แล้วก็อ่าโดนคนข้างล่างตายหมดญาติโยมที่อ่าใครไม่นับถือศาสนาพุทธ หรือว่าไม่ไม่นับถือศาสนาคือไม่อ่านับถืออ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่าท่านท่านท่านก็ได้เกริ่นมาอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ครับใครที่ไม่ได้ทำความดีนะครับเริ่มทำความดีไว้นะครับคุณผู้ชมสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ ครับไม่ทำความดี ครับ ครับ ครับแต่แต่พื้นที่อ่าจังหวัดศรีสะเกษนี่คือพื้นที่ที่ท่านบอกว่าเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยที่สุด
อ๋อ อ๋อเพราะมันสูงด้วยแล้วก็ที่สูงแล้วก็เป็นทำ
ครับ อ่าไม่ไม่รู้ว่าพุทธศาสนาว่าคำว่าปลอดภัยนี่รหัสธรรมมันเป็นยังไงก็ไม่เข้าไม่เข้าใจนะครับ
อ๋อมันจะมีรหัส
ครับ
อ๋อ
ก็คืออ่าฟังฟังมาแล้วปุ๊บนี่อ่าจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยโดนโควิดหมด ยังศรีสะเกษยังเป็นพื้นที่สีขาวอยู่นะครับ
อ๋อครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็น
นี่ก็
เอ่อเป็นเป็นเป็นพุทธศาสนาที่เป็นรหัสธรรมครับ
เป็นสิ่งที่ดี นะครับ ครับ
ครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านบนเดินเนินนิดหนึ่งเนาะ
ครับผม ครับผมครับผม
ครับนี่ฮะเราดูบริบทของสถานที่นะครับตรงนี้ก็ตรงนี้จะเป็นไปวัดไผ่พัฒนานะครับ
ใช่ครับ
วัดไผ่พัฒนาประมาณกี่กิโลครับถึงเนี่ย
ประมาณวัดไผ่นั่นน่าจะอยู่ประมาณ
สองกิโลประมาณนี้แหละเนาะ
ครับประมาณนี้
นะสองกิโลได้นะครับสองถึงสามกิโลอยู่ซ้ายมือ
ครับประมาณ ครับซ้ายมือ
ครับ
ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย
อันนี้เป็นวัดวัด
วัดป่าพลานเพชร
พระลานเพชร
ครับด้านขวาจะเป็นวัดป่าพลานเพชร
ครับ
นะครับวัดป่าพลานเพชรก็มีถนนตรงกลางเลย
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็จะซื้อบริเวณนี้กับหมดเลยเนาะ
ครับ
สิบสองไร่ในในที่สิบเนื้อที่สิบสองไร่ก็ถือว่าใหญ่พอพอที่จะทำ
ครับ
ได้หลายๆอย่างเนาะ
หน้ากว้างมาก หน้ากว้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ เสาไฟฟ้าห้าต้น
เสาไฟฟ้าห้าต้นอ๋อแสดงว่าญาติที่ทำมาเนี่ยมีที่จอดรถสบายเลย
ครับ โอ้สบายครับ
แล้วก็เหมือนกับจัดสรรไว้เลยเนาะเหมือนหลวงปู่จัดสรรไว้เลยว่าตรงนี้จะต้องมีที่
ครับ
จะต้องมีขายให้แน่นอนเพราะมันเหมาะตรงข้ามรถเลยน่ะ
ใช่ครับ ครับ
ตรงข้ามกันเลย
เหรียญหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีจะเป็นเหรียญที่
โอ้
ที่ทุกคนถ้าได้พกติดตัวไว้เนี่ยจะป้องกันทุกสิ่งทุกอย่าง ครับ ช่วยให้ร่ำรวย ช่วยกันทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าจะเป็นภัยที่จะมาถึงตัวเรา
ครับแล้วเหล็กไหลที่ว่านี่เหล็กไหลเป็นเหล็กดูดซับนะครับเหล็กไหลทุกวันนี้ครับ
ครับผม ครับ ครับ
บางทีนอกจากช่วยในการแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ดูดดูดซับด้วย
ดูดซับ
ดูดซับนะครับคุณผู้ชมเพราะว่า คนที่ไปเอาเหล็กไหลมาเนี่ยเป็นเขาเรียกเหล็กเอาสิ่งดีๆดูดมานะฮะดูดซับ
ครับ
นะคุณผู้ชมสังเกตดู
อืมทางขึ้น
อาที่เห็นรถทางขึ้นวัดป่าพลานเพชร
ครับ
นี่ฮะ ทางขึ้น จะสวยมากเลยตอนนี้ถนนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผ้าป่ากองละบาทเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าหลวงปู่ว่าอยากทำผ้าป่ากองละบาทซื้อที่ด้วยนะครับ แล้วก็บูชาเหรียญก็จะได้ช่วยได้ด้วยเนาะ
ครับ ซื้อที่
ซื้อที่ด้วย
พระป่าซื้อที่กองละบาท บูชาเหรียญหลวงปู่สวง ครับ
ก็ สองล้านก็เยอะพอสมควรนะครับนะครับต้องอาศัย ญาติธรรมที่ช่วยกันนะครับ ผ้าป่ากองละบาทก็ถ้าช่วยกันดีๆจริงก็สักสองล้านคนก็คนละบาท <laughs> ก็ครบพอดี
ครบ
<laughs> คนละบาท สองล้านคนคนละบาท
นะครับ แนวสุดท้ายคือนี่เสาต้นนี้
โอ้แนวสุดท้ายตรงนี้ใช่ไหม
นี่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 เสาต้นนี้
อ๋อ
ครับ
โอ้ที่สวยมากเลย
สวย
อืมตรงข้ามวัดป่าพลานเพชรเลย นี่เด้อคุณผู้ชมนะครับถ้าเข้ามาไปวัดไพรพัฒนาหรือมาทางแยก นาเจริญเนาะ
จุดนี้
โอ้บริเวณนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
จุดนี้ใช่ไหมที่
ครับ สุดท้าย
อ๋อ
ครับ ลงไปนู่น
แต่ตรงนี้ไม่ใช่ฝั่งโน้นไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่ครับ ฝั่งนั้นยัง
อ๋อถ้ามีโอกาสก็ตรงนู้นนิดหนึ่งก็เจ๋วเลยเนาะ
ครับ ก็เจ้าของเดียวกันนี่แหละครับ
โอ้เจ้าของเดียวกันอ๋อก็ไม่แน่บางทีเขาใจบุญอาจจะ
ข้างล่างเดียวกันหมด เจ้าของเดียวกัน
เจ้าของเดียวกัน
ครับ
ถ้าได้ไปถึงโน้นนิดหนึ่งก็พอดีเนาะ
โอ้โหครับ สุดยอด
อ๋อจะได้ตรงโค้งพอดีเลย
ครับ
อืม
พอดีกำลังคุย กับท่านอยู่เพราะว่า เจ้าของที่ท่านก็เป็นคนใจบุญนะครับ
คนใจบุญเนาะอืม
ครับคนใจบุญท่าน เป็น ภรรยาอดีตสสทินวงปรังนะครับ
โอ้ ก็ ขออนุโมทนาด้วยเด้อนะครับผู้ใจบุญโดยเฉพาะเจ้าของที่เนาะบางทีอาจจะ
ครับผมครับ ครับ ครับ ครับ
ไม่ได้ก็ อาจจะให้ผ่อนให้ดาวไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะอืมสาธุสาธุรวมบุญด้วยกัน
ครับครับครับ
ครับ
อันนี้คือวัดป่าพลานเพชรนะครับ
ครับทางขึ้นวัดป่า
ทางขึ้นสวยมากเลยเนาะ
ครับก็จะตัวนี้ก็จะบูรณาการเป็น
ครับ ข้างหน้า
ภูมิทัศน์
ภูมิทัศน์ปรับภูมิทัศน์ใหม่
โอ้จะจัด
จะ
ตกแต่งมาเลย
ตกแต่งภูมิทัศน์ด้านหน้าแล้วก็
ตกแต่งครับปลูกดอกไม้ปลูกต้นไม้สวยงาม
ขยายถนนเป็นสี่เลนครับ
สีโอ้จะทำเป็นซีรีส์เลยถึง
ครับผมขึ้นวัด
อ๋อ เวลาขึ้นลงจะได้ไม่อันตราย
จะ ครับเพราะว่ามันต้องรถต้องสวนทางกันไงครับ
ตกส่วนทางการถูกต้องเลย
ครับผมครับผม ก็เลยจะทำบูรณาการทั้ง ระบบข้างหน้าวัดทั้งใหม่ทั้งหมดแล้วจะจัดการเป็นระบบ มีตู้ยาตู้อะไรอยู่ด้านด้านหน้าด้วยครับ
อ๋อมีตู้ตู้ยาม
ครับ
อืมเพื่อดูดูแลความปลอดภัยด้วย
ครับผม เพราะสถานที่ตรงนี้มันเป็นสถานที่อนาคตเป็น
อืม
อา อาเซียนนะครับเปิดแหล่งท่องเที่ยวที่ช่องสงาม
ครับช่องสงาม
โอ้ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นสี่เลนด้วยนะดู
ครับผม สีเลนครับสีเลนคือปี
ครับสงาม
ทางรัฐบาลมีแผนแล้วครับแผน
อ๋อมีแผนเลยใช่ไหมครับสี่เลน
ครับแผนเรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อ
อ่าครับ คือการงานก่อสร้างตัวนี้สัญญาสัญญากำลังจะเริ่มเพราะว่า ต่อออกมาจากอำเภอวังหินครับสี่เลนตัวนั้นขึ้นมานี่ครับ แผนงานของรัฐบาล
อืม ครับมีสี่เลน
ครับ
อ๋อ
ก็อยากให้ญาติโยมนี่ของหลวงปู่นี่ช่วยกัน ปัจจัยคนละเล็กละน้อยบริจาคซื้อที่ดินเพื่อถวายวัดเพื่อสร้างกุศลอันแรง ที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตข้างหน้า
ครับ
ครับ
ครับในอนาคตที่ใครไม่มีที่ดินนะครับซื้อซื้อไว้เลยครับ
ครับ เรียกเลย
นะครับซื้อช่วยทำบุญนะครับ
ครับ
เกิดชาติหน้าชาติใดเราไม่ไม่จนที่
ไม่จนที่นะครับไปไหนก็
ครับซื้อไปเลยครับ
อาจจะมี ไปไหนเราเราที่เราไม่ขัดสนเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับ
ครับถูกต้องเลยเนาะเพราะว่าตรงนี้นะ
ครับผม ครับ
ที่อาจารย์คุยให้ฟังเมื่อกี้นี้ก็ ก็คือสร้างเป็นบ้านพักให้ผู้ยากมาพักนะครับผู้ยากไร้ก็ได้เนาะ
ครับ ผู้ยากไร้ผู้ยากไร้แล้วครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีเป็นมูลนิธิเพชรสยามด้วย
อ๋อมีมูลนิธิช่วยเหลือด้วย
ครับ
อืมครับ มีมูลนิธิมาตั้งที่นี่แล้วก็เพื่อช่วยเหลือแล้วก็จะมี
ครับ บ้านพัก
บ้านพักที่ญาติธรรมไม่ไม่ต้องเช่า
คนป่วย ไม่ต้องเช่าญาติโยมมาจาก ต่างจังหวัดมาจากทุกภาคของประเทศไทย ที่มาพึ่งบารมีหลวงปู่ มารักษาตัวก็จะได้มาพักที่นี่
ที่นี่เลย
ครับ
ที่นี่ได้
ครับ
<coughs> ใช่ครับ
เนาะ ครับอีกอย่างหนึ่งก็มีกับคงกับข้าวขายที่นี่สบาย
ครับ
ครับ
ไม่ต้องอดอยาก
ครับ ครับ
เพราะ ผมมาที่ไรก็อดข้าวทุกที <laughs> เพราะว่าไม่มี
ครับ
ไม่มี
คือคือคือ
ไม่ไม่มีที่ขาย
แถวนี้ตลาดมันห่างไกลตลาด
ครับ
ทีนี้ก็จากนี้ไปอาจจะมีตลาดจุดหนึ่งก็คือวัดวัดหลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา
วัดไผ่พัฒนาอ๋อ
แต่จากนู้นจากนู้นมาก็ไม่มีตลาดนะครับไม่มีที่ที่
ไม่มีแล้วไม่มีจริงๆด้วยเนาะ
ที่ขายอาหาร
ครับและ
ครับหลวงปู่ก็เลยอยากช่วยทาง ญาติโยมละแวกนี้ให้มามีตลาดขายของมีรายได้ด้วยในในการ บูรณาการร้านโรงอาหารต่างๆอยู่ข้างล่างครับ
ครับและอย่างหนึ่งก็พอดีเลยเหมาะเจาะญาติโยมจะไปแถวช่องสงาม
ครับ ครับ
ก็ผ่านก็มาแวะมาไหว้หลวงปู่สวงได้ด้วย
ครับมาพักได้ครับ ครับมีห้องน้ำสะอาดบริการมี
เออ ครับ
ร้านกาแฟอะไรต่างๆให้ พักผ่อนหย่อนใจ
ครับทานข้าวได้ด้วยอะไรด้วยสบายตัวนี้พร้อมทุกอย่างนะครับได้บุญเยอะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ต้องขอบคุณอาจารย์
ครับ
ทั้งสองท่านเลยครับวันนี้นะครับมาช่วยบอกบุญนะครับมีอะไรจะฝากไหมครับ
ก็ร่วมกันบูชาเหรียญหลวงปู่สวงดวงเศรษฐีแล้วก็ร่วมกันบริจาคเงินกองทุน พระป่ากองละหนึ่งบาท
กองละบาท อ่าครับ
ทุกที่นะครับ
ครับอ่ะหลวงพี่มีอะไรฝากญาติโยมญาติธรรมไหมครับ
ครับ เอ่อ
เอฟซี
ครับก็ฝากญาติโยมที่ทำว่าอ่าถ้าเกิดว่า อ่าสื่อได้ออกไปได้ยินข่าวได้ข่าวจากหลวงปู่ว่าทางวัดจะทำเหรียญขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์สร้างที่ซื้อที่เพื่อสร้างบูรณาการอ่าให้ความสะดวกกับวัด อ่าก็เชิญญาติธรรมอ่าได้ช่วยกันนะครับได้ช่วยกันคนละเล็กละน้อยตามศรัทธานะครับเพื่ออ่ามาสร้างตรงนี้นะครับผมเองก็จะ ช่วยจนสุดความสามารถเพื่ออยาก ให้หลวงปู่ท่าน ได้ประสบความสำเร็จในวัตถุประสงค์ตั้งใจไว้ของท่านครับ
ครับ
ครับ
ยืนยันว่าจะช่วยหลวงปู่จนประสบผลสำเร็จเนาะ
ครับ ครับผม
ครับก็คุณผู้ชมก็แต่เรียนยังยังบอกราคาไม่ได้เนาะตอนนี้เนาะ
ยังยังยังครับ
ยังยังครับยัง
ว่าจะบูชาเท่าไหร่เนาะ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ผมสนใจมากองค์นี่รุ่นนี้รุ่นไหนครับพี่
ครับครับ เอ่อ
โอ้โหลายรุ่นอะในรุ่นเศรษฐีบารมีสร้างโบสถ์มีไหมมีใส่ไหมครับ
มันยังมันนี่รุ่นหนึ่งครับ
อ๋อ
ครับ
นี่รุ่นหนึ่งเลยเนาะ
รุ่นหนึ่งครับ
รุ่นแรกเลยนี่รุ่นโอ้ยเนาะ
ครับ
มีแต่รุ่นดีๆทั้งนั้นเลยเนาะเนาะ
ครับหลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดหลวงปู่สวงก็มี
ครับหลวงปู่สวงครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณคุณพี่มากครับสาธุเฮงรวยๆครับผม
ครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ